นักเรียนวันนี้คุณครูจะมาถามคำถาม5 ลบ 1ได้เท่าไหร่ครับ
5 ลบ 5 ลบ 1ขึ้นมา5นิ้วออกไป1นิ้วเหลือ4
แล้ว5บวก2ได้เท่าไหร่ครับ
5บวก 5บวก5บวก5บวก2 1 2 3 4 5 6 7
ได้เท่าไหร่ครับ
7
7เหรอครับ
2
10ลบ5ได้เท่าไหร่ครับ
10 ลบ 5เหรอ10 ลบ 5 ก็10นิ้วขอไป5นิ้วเหลือ5
ตอบคำตอบคือ
5
10ลบ10ลบ3
10 ลบ 2คือ10นิ้วหกไป3นิ้วเหลือ7
โอ้โห สับบ้างได้ไหม
Liver
เอาผม
Hair
หัว
Head
ตา
Eye
หู
Ear
จมูก
Nose
เมาส์เอ้ยไม่ใช่ปาก
Mouth
คอได้ไหมคอได้ไหม
คออะไรก็ ไม่ได้
ไม่รู้อ่ะไหล่หัวไหล่
Shoulder
โชว์อะไร
Shoulder
shoulder
Head shoulder
แข น
Arm
มือ
Hand
นิ้วมือ
Finger
หัวเข่าได้ไหมหัวเข่า
ไม่ได้
ไม่ได้ขาได้ไหม ขา
อะไรนะ คิดก่อนนะ
เท้าได้ไหมเท้า
Foot
นิ้วเท้า นิ้วเท้า Head shoulder knee and
Toe toe knee and toe
คำตอบคือ
Knee and toe.
นิ้วเท้าคำตอบคือ อะไร Head shoulder knee and
Knee and toe, knee and toe,
คำตอบคือ
knee and toe.
knee หัวเข่าโทนิ้วเท้า แค่นี้นะแค่นี้นะจบนะ
จบแล้ว
โอเค
ทำไมไม่รู้อ่ะ
อะไรไม่รู้